Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this.
Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. 'Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.
สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผมโอเคในคลิปนี้นะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะทำการฝึกตะกร้อนะครับท่าซันแบ็กมาเลนะครับมาเลของจริงนะครับไม่ใช่ซันแบ็กไทยนะครับแบบยืนซันแบ็กนะครับผมก็จะมารวมนะครับเทคนิคทั้งหมดนะครับของท่าซันแบ็กเนี่ยให้น้องๆได้ไปฝึกกันแล้วก็ เอาไปนะครับพัฒนาต่อยอดในการเป็นนักตะกร้ออาชีพนะครับผมเผื่อน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบการขึ้นซันแบ็กนะครับหรือว่าอยากมีท่าเวลาเตะตะกร้อนะครับตัวทำอยากมีหลายรูปแบบนะครับผมก็อย่าลืมมาฝึกกันนะครับผม โอเคครับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปนะครับผมจะเอาเทคนิคทุกอย่างเลยนะครับมาให้น้องๆได้ฝึกกันและน้องๆก็สังเกตให้ดีนะครับผม ก่อนที่เราจะฝึกเทคนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือการฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับสร้างร่างกายกล้ามเนื้อให้แข็งแรงฝึก กระโดดเชือกนะกระโดดบนยางรถนะครับ โอ้ยครับก่อนที่จะไปทำการฝึกนะครับให้น้องๆทุกคนนะครับ ที่จะทำการฝึกนะครับ ฟิตร่างกายนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมา ทำให้ดูนะครับแต่ว่าผมจะนำคลิปแล้วก็จะมาบอกเทคนิคนะครับให้น้องๆได้ไปฝึกกันนะครับผมสาเหตุที่ผมไม่ได้แบบทำคลิปหรอ ก็ ตรงที่ผมฝึกนะครับตรงที่ผมฝึก แล้วก็ถ่ายคลิป ฝนมันตกนะครับแล้วก็พื้นมันเป็นพื้นหญ้าพื้นดินนะครับมันก็เลยสภาพพื้นมันก็เลยไม่เอื้ออำนวยนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นการไม่ให้คลิปของผมเนี่ยหายไปนานนะครับผมก็ เอาคลิปของนะครับซันแบ็กของนักกีฬามาเลนะครับมาเลเซียนะครับ มาเลเซียหรืออินโดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนั้นแหละก็เป็นนักเตะนะครับที่แบบท่าสวยนะครับผมก็เลยเอาคนนี้แหละมาให้น้องๆแล้วก็มาบอกเทคนิคว่ามันซันแบ็กยังไง นะครับผม แล้วก็มันมีวิธีการยังไงนะครับโอเค ก็ โฆษณานะครับ นมโรงเรียนนะครับสนับสนุนโดยครับโอ้ย หกเลยครับสนับสนุนโดยนมรัฐบาลนะครับผมก็อร่อยนะครับผมของร้านเองครับ ก็ รสจืดนะครับก็อร่อยนะครับผม โอเคครับก็ step ที่1นะครับ คือการ ฝึก take ขาข้างที่ไม่ถนัดให้สูงนะครับ ก็เหมือนกับการฝึกเต็มรอบนั่นแหละครับ นะครับฝึก take ตัวฝึก take ขาข้างไม่ถนัดนะครับฝึกยกให้สูงนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับไป โอเคนะครับอย่างที่ในวิดีโอที่ผมให้ดูเลยนะครับฝึกกระโดดแบบนั้นนะครับฝึกเทค นะครับกระโดดให้สูงเนี่ยแหย่ข้างไม่ถนัดให้สูงเข้าไว้นะครับผม step ที่2นะครับคือการ ฝึก ซันแบ็ก นะครับผมฝึกขึ้นไปซันแบ็กแบบธรรมดา นะครับ ยังไม่ต้อง เอามือลงนะครับ ฝึกกระโดดแล้วก็ขึ้นซันแบ็ก ให้ได้ก่อนนะครับฝึกซันแบ็กแบบนี้ให้ได้ก่อนโอเคครับ step ที่3นะครับ ให้น้องๆสังเกต นะครับสังเกตนะครับขาข้างที่ถนัด ก็คือข้างขวานะครับข้างที่เกิดการเอาขาไปเตะนะครับหลังจากที่เตะปุ๊บนะครับผม ลำตัวนะครับ ก็จะถูกเบี่ยงออกด้านข้างนะครับฝึกเตะแล้วก็จะเบี่ยงออกด้านข้างนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ เตะออกไปแล้วก็จะเบี่ยงตัวออกด้านข้างนะครับ ไปดู โอ้ยครับหลังจากที่ฝึกแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับที่จะทำให้เราเป็นมาเลจริงๆนั่นก็คือการเอาที่หลังจากที่เราเอาขาข้างที่เราถนัดเนี่ยเตะไปแล้วนะครับพอเตะปุ๊บ ขาข้างที่ถนัดครับจะต้องลงก่อนข้างซ้ายนะครับจะต้องลงก่อนข้างที่ไม่ถนัดนะครับพอเตะแล้วก็ เตะแล้วรีบเอามานะครับรีบถกขากลับคืนมานะครับผม เพราะขาข้างนี้มันจะทำให้มือของเราลงไปด้วยเพื่อเป็นการ save นะครับ save ก้น save หลังนะครับเอามือลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นมาเลเต็มรูปแบบเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ เอาขาข้างขวานะครับขาข้างที่เราถนัดเตะไปแล้วถกนะครับพอเตะปุ๊บแล้วรีบถก รีบถกเพื่อที่จะเอาขาข้างขวาลงก่อนข้างซ้ายนะครับผมไปดูคลิปเต็มครับ
Taiwan, I've been all around.
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ให้น้องๆนะครับสังเกตนะครับ สังเกตช่วงที่เตะปุ๊บนะครับ แล้วถกขาลงมา พอขาวางนะครับ มือก็จะวางตามมานั่นเองนะครับผม ให้น้องๆสังเกตแล้วไปฝึกนะครับ แล้วไปฝึกวิธีการถกขานะครับผม ซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เทคนิคการบังคับขาซันแบ็กนะครับ เพื่อให้มันลงก่อนนะครับ ให้น้องๆไปกดตรง playlist นะครับ ท้ายคลิปเลยนะครับ ผมขึ้นไว้ให้นะครับ มันจะมีเทคนิคขึ้นฟาดตะกร้อ เทคนิคการเหยียบ เทคนิคอะไรทุกรูปแบบ เทคนิคตะกร้อนะครับ ทุกท่านะครับ มีให้หมดเลย น้องๆนะครับ ลองไปฝึกนะครับ ใน playlist ของผมนะครับผม โอเคครับ ก่อนที่จะไปทำการดูคลิปเต็มๆนะครับ ของท่าซันแบ็กมาเลยนะครับผม ให้นะครับน้องๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในการทำคลิปนะครับ สนามซ้อมของผมมันไม่เอื้ออำนวยนะครับผม ผมก็เลยทำคลิปแบบนี้นะครับ ให้น้องๆลองไปโอ้ยอิ่มนม ลองไปฝึกกันดูนะครับผมว่าฝึกแบบนี้แต่ละ step แบบนี้ที่ผมได้บอกเทคนิคไปนะครับแล้วก็ถ้า step ไหนน้องๆนะครับ ยังไม่เข้าใจน้องๆให้ลองกลับไปดูนะครับ ไปหาดูนะครับ playlist การสอนตะกร้อของผมนะครับ มันจะมีให้หมดเลยนะครับ เทคนิคแต่ละเทคนิคนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าของผมใน playlist ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับอะไร ให้เม้นใต้คลิปเลยนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ที่ผมไม่สามารถพูดแล้วก็ทำให้ดูได้นะครับผม สนามไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพบกับผม Narong Channel สวัสดีครับ
To Taiwan, I've been all around.
To my dream and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you are listening to me, 'cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, 'cause I want it bad enough that I Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. 'Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.